เป็นชั่วโมงหม้อข้าวนะรุ่นนี้เป็น ชาร์ป ยี่ห้อชาร์ป7 ลิตร มันต้องไหม้ เปลี่ยนตัวออกเลย อันนี้เสีย ซื้อมาใหม่ อันนี้เป็นตัวเก่า หม้อข้าวใหม่ มันมี3รูใส่ตรง โตแล้ว ใส่ยากนิด ใส่มาลอง ตัวนี้มันเป็นเดือยตัวนี้ต้องตัดออกฉีกล็อกตรงนี้ไว้ เนี่ย จะล็อกตรงนี้อยู่ ตัวนี้มันจะเป็นกิฟนะกิฟเดิมมันจะล็อกยากแต่กิฟนี้มันจะล็อกด้านข้างจะง่าย การกิฟร่วง ได้ครับ กิฟร่วง ชอบได้ นี่เป็นกิฟตัวนี้ จะกิฟไว้ล็อก จะฉีด ครีมนี่ไป ของเราต้องล็อกตรงนั้น คลิปข้างใส่ไง คลิปเดิมมันจะเป็น คลิปเดิมใส่ยาก คลิปเดิมเป็นไงตรงๆเลย เนี่ยใส่ยากต้องดัดโน้ตบังคับใส่ยาก คลิปใหม่มันเป็นด้านเป็นขั้นตอน ใส่ง่ายกว่านี้เลย ประมาณนี้ แล้วก็ ทดลอง ใส่แล้วก็ทดลองเสียบเอาหม้อข้าวใส่ ทดลอง บางทีถ้าไปใส่แล้วยังไหม้มันต้องมีการดัดสปริงกับดัดขาตรงนี้ครับ มันต้องเทสก่อน แต่เบื้องต้นจะประมาณนี้เปลี่ยนถ้าหม้อข้าวไหม้นะ จะเป็นเทอร์โมสตัสตรงนี้เสียบ ก็ อาการจะประมาณนี้ เบื้องต้นโอเคครับ จบคลิปแล้วใส่ จะยุ่งยากนิดนึง แต่ว่า ถ้าจะเป็นเองก็สามารถเป็นเองได้อยู่แต่ว่าเราต้อง รู้ก่อนนะว่าอะไรมันเสียก่อนนะ